รายการต่อไปเป็นการบันทึกรายการค้าในวันที่ 31 มกราคมนะคะ ในหัวข้อย่อยที่ 5 ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเมนูหลักนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกที่ Workflow นะคะ แล้วก็คลิกที่ปิดบัญชีค่ะ เราจะใช้สมุดรายวันทั่วไปนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็กด F3 นะคะ เพื่อเพิ่ม voucher ค่ะ วันที่ลงบัญชีเปลี่ยนเป็นวันที่ 31 มกราคม 58 นะคะ กดโอเคค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะเลือกปิดบัญชีทั้งรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะทำการดึงรายการของบัญชีที่มีอยู่ในหมวดรายได้และค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ มาทำการปิดบัญชีให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เครื่องจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะคะ ตอบ yes ค่ะ กด Escape ออกนะคะ ยกเลิกการแก้ไขหรือไม่ตอบ yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ การบันทึกรายการค้าในวันที่ 31 มกราคมในหัวข้อย่อยที่ 5 เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ